ได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ค่ะวันนี้ได้เรียนรู้วิธีเคาะไตค่ะจริงๆเคยเรียนรู้มาแล้วแต่ไม่รู้ว่าปกติเป็นยังไงความนิ่มเป็นยังไง วันนี้ได้รับความกรุณาจากอาจารย์ก็คือว่าได้เคาะ ไตของอาจารย์แล้วรู้เลยว่าอ๋อไตที่นิ่มเนี่ยต้องเป็นยังไงซึ่งทักษะนี้สำคัญมาก
มันต่างกันมากไหมครับ
ต่างกันสำหรับตนเองนะคะเยอะเพราะว่าตนเองเนี่ยเป็นไตระดับ5แล้วมันแข็งกว่าของอาจารย์เยอะค่ะ
ครับ ครับ
แต่พอกินยาไปมัน ก็ดีขึ้น
ตอนนี้ผมหยอดยาให้แล้ว2ตัว
ค่ะ
ก็คือผงชูรสกับ ยาไขมัน
ค่ะ
ซึ่งยาไขมันนี้ก็ไม่ได้ใช้มานานมากแล้ว
ไม่ได้ใช้นานแล้วค่ะ
แล้วหลังจากหยอดยาไขมันต่อจากยาผงชูรสนี่ เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ
คือรู้สึกสดชื่นขึ้น
ครับ
สดชื่นขึ้นแล้วไตมันนิ่มขึ้นนิดนึงแต่มันก็ไม่เหมือนของอาจารย์นะคะมันก็ยังแข็งอยู่
เพราะฉะนั้นความนิ่ม สำคัญยังไงนี่สำคัญที่สุด
สำคัญมากๆค่ะเพราะว่าเคยเรียนรู้ครั้งหนึ่งแล้วแต่ไม่รู้ว่าปกติเป็นยังไง
ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นก็ ควรจะหัดเคาะต่อไปอะค่ะแล้วก็กินยาให้รู้ว่าไตปกติเป็นยังไง
ครับโอเคครับขอบคุณมากสั้นๆแค่นี้ครับครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ